สวัสดีค่ะ ชื่อสุนีย์สุจินดานะคะ เป็นที่ปรึกษานะคะในโครงการงานหลักๆเนี่ยค่ะก็คือรับงานโครงการของภาครัฐนะคะ อย่างเช่นรับจาก ismed ซึ่งเป็นโครงการของสสวค่ะ ก็ทำมา ไม่ต่ำกว่าเป็น 10 ปีแล้วค่ะ แต่ส่วนของสสวเนี่ยก็ประมาณ 5 ปีนะคะทำหน้าที่เป็นโค้ชนะคะให้คำแนะนำเพื่อพัฒนาผู้ประกอบการค่ะสำหรับเรื่องของการสร้าง connection นะคะ ในมุมมองเนี่ยก็คือว่าอย่างแรกเลยคือต้องเริ่มต้นจากตัวเราก่อนนะคะว่าเราเองเนี่ยคิดยังไงคะเราเข้าใจความว่า connection ยังไงนะคะ เมื่อเราเห็นความสำคัญของคำว่า connection แล้วเนี่ยนะคะนั่นนะคะถึงจะเป็นเป้าหมายของเราที่จะเริ่ม นะคะมาทำงานต้องเรียกว่า connection หรือสายสัมพันธ์นะที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไม่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ จะเกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยจะต้องเป็นผู้สร้างตั้งใจที่จะสร้าง connection นั้นนะคะที่สำคัญมากค่ะ กลับมาตัวเรานอกจากเราเห็นแล้วว่า connection ดีมีประโยชน์ยังไงแล้วนะคะ เราต้องมีความรู้สึกของตัวเราที่อยากจะเป็นผู้ให้ค่ะฉะนั้นการไปสร้างสายสัมพันธ์ คนจะคิดแล้ว มาหา มารู้จักเพื่อประโยชน์อะไรหรือเปล่า มาหาหรือมาเอาอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าเราไปด้วยจิตเจตนารมณ์นะคะ การเป็นผู้ให้นั่นแหละค่ะ เชื่อว่า connection ที่ท่านจะเริ่มตั้งใจสร้างนะคะจะถูกสานสัมพันธ์นะคะ ต่อเนื่องระยะยาวไปได้ค่ะ แล้วก็ ทุกท่านที่เรารู้จักเนี่ยเรามีอะไรที่จะมอบให้เขาได้ค่ะ ผู้ให้ย่อมได้รับค่ะสำหรับเรื่องเทคนิคในการจูงใจนะคะ ที่เราทำหน้าที่เป็นโค้ชนะคะ เราทำยังไงให้ผู้ประกอบการเนี่ยคล้อยตามนะคะ ในสิ่งที่เป็นความคิดเห็นหรือคำแนะนำของที่ปรึกษาหรือโค้ชนะคะ สำคัญมากๆเลยอย่างตัวตุ้มเองนะคะ ในการทำงานลงเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ประกอบการนะคะ ก็คือต้องตั้งใจฟังค่ะ ฟังแบบฟังจริงๆนะคะว่า ผู้ประกอบการ ต้องการอะไรหรือว่าเขามีปัญหาอะไรนะคะ ถ้าในศัพท์เราก็จะเรียกกันว่า fact finding ก็คือว่าไปดูว่าไปค้นหาว่า ข้อเท็จจริงข้อมูลจริงคืออะไรนะคะ หลายครั้งที่ผู้ประกอบการก็จะบอกมาเยอะมากเลย แต่จริงๆปัญหาที่ต้องแก้อาจจะมีแค่ข้อเดียวหรือ2ข้อเท่านั้นเองนะคะ ฉะนั้น การที่เราจะให้อีกท่านหนึ่งคล้อยตามเราเนี่ยเราฟังก่อนค่ะ พอฟังเสร็จแล้วเนี่ยจับประเด็นให้ได้นะคะว่าปัญหาที่แท้จริงตรงนั้นนะคะคืออะไรนะคะ แล้วเราถามว่าถ้าให้คำแนะนำเลยหรือสอนเขาหรือบอกเขาเนี่ย อันนั้นนะเขาเรียกว่า ไปตกปลาให้เขากินใช่ไหมคะแต่ถ้าเราสามารถที่จะสอนวิธีการตกปลาให้ผู้ประกอบการได้ อันนี้ค่ะจะอยู่ได้ระยะยาวกว่า ก็คือว่าเราเองเนี่ยก็คงต้อง ไปค้นหาแล้วเนี่ยนะคะก็ เป็นการแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ยกตัวอย่างแล้วก็ให้ข้อมูลนะคะ ให้ความรู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะมัน มีกี่วิธีหรือว่ามันมีอะไรบ้างที่มันจะช่วยแก้ไขปัญหาหรือเป็นแนวทางออกได้บ้าง สุดท้ายนะคะก็คือว่าหลังจากที่ ทราบปัญหาแล้วนะคะ รู้แล้วว่าจะต้องทำยังไงนะคะ การ ตัดสินใจนะคะว่าจะเลือกทำหรือไม่ทำหรือจะแก้ไขด้วยใดนะคะก็เป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการหรือคนที่เราคุยด้วยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเลยค่ะ ได้ผลลัพธ์แน่นอนค่ะ